สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบระบายความร้อนกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอัปเดตงานกันนิดนึงก่อน คันนี้เป็นลูกค้าประจำนะครับ CX-5 Diesel นะครับ ของคุณพิมพ์นะครับ ใช้งานมาถึงวันนี้ก็ สามแสน กิโลเมตรแล้ว มีการเปลี่ยนเครื่องไปแล้วหนึ่งครั้งแน่นอน เครื่องตัวที่สองตอนนี้ก็ใช้มาอีกเกินหนึ่งเท่าตัวเรียบร้อยแล้วล่ะ ประมาณหนึ่งเท่าตัว วันนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับนะฮะก็โฆษณากันนิดนึงแล้วกันแบตเตอรี่เนี่ยของเดิมก็เป็น Delkor ครับ แต่เป็นรุ่นที่ยังไม่เป็น อี เอฟ บี นะครับ อายุงานที่ใช้ล่าสุดเนี่ยใช้ได้มาถึง หนึ่ง ปีกับ แปด เดือนนะ ก็ประมาณ ยี่สิบ เดือนเลยนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองสิบเอ็ด เนอะก็ตีซะว่าปี สองสิบสอง และปีนี้ก็ปี สองสิบสาม นะครับ ชัดเจนนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยของ Delkor คุณภาพเขาใช้ได้นะครับ ผ่านนะครับ แล้วก็ตอนนี้อัปเกรดเป็นตัว อี เอฟ บี นะครับ อี เอฟ บี เนี่ยจะรับประกันให้ สอง ปีนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่า ซี ซี เอ เนี่ยที่สติกเกอร์ติดไว้เนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ แต่เมื่อสักครู่ทีมงานวัดจริงเนี่ย เดี๋ยวไปดูคลิปใน TikTok ก็ได้นะครับ ขึ้นมาระดับ เก้าร้อย ซี ซี เอ เลยนะครับ ทีนี้วันนี้มาคุยอะไรกันต่อในเรื่องของระบบความร้อนกันนิดนึง ผมเนี่ย คันนี้เราขยายหม้อน้ำกันตั้งแต่เมื่อประมาณสัก น่าจะร่วมๆเกินเกินสองปีไปแล้วนะครับ ลูกค้าใช้หม้อน้ำตัวนี้ ทีนี้เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเอ่อก็มีการคุยกันว่าแนะนำว่าอยากให้ติดพัดลมเพิ่มเติม เพราะ หลังๆเนี่ยเราเจอมาว่าหม้อน้ำที่มันใหญ่นะครับ มันก็เหมือนแก้วน้ำที่ใหญ่นะครับ แล้วถ้าเรามีน้ำแข็งเท่าเดิม ก็คือเหมือนเรามีพัดลมสองตัวนะครับ พัดลมสองตัวตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยมันแรงเท่าเดิม แต่ภาชนะบรรจุน้ำมันเยอะกว่าเดิม ลองคิดง่ายๆครับตามหลักการครับ มันก็ไม่พอที่จะระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วครับ นะฮะเราจึงติดตั้งเพิ่มเติมครับ อันนี้เป็นพัดลมนะครับ นะฮะเนี่ยเข้าไปนี่ครับ นะฮะนี่ติดเพิ่มไว้นะ อันนี้ติดมานานแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราผมพาไปดูนะครับว่าตัวเลขจะเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยผมให้พี่อู๊ดเนี่ยทำชุดคิดขึ้นมาแล้ว ตัวสายไฟ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะติดเพิ่มเติมให้กับรถคุณชนินอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึง ไปดูรถคุณชนินนิดนึงดีกว่า ไหนๆก็ถ่ายแล้ว นะครับ คุณชนินเนี่ย ก็มีหม้อน้ำ ที่ขยายมาแต่ว่าไม่ได้ทำที่ผมนะฮะทำที่อื่นมา เดี๋ยวพาไปดูงานครับ อ่ะให้ดูเลยตอนนี้รถอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย หม้อน้ำใหญ่เหมือนกันมีเนียมเหมือนกัน ความหนาเหมือนกันงานอันนี้ไม่ต่างกันหรอกส่วนใหญ่ แต่ทำไมตอนหลังผมไม่ใส่ให้ลูกค้า เพราะเราเจอว่า หม้อน้ำเนี่ยมันมีความหนาหลายเกรดหลายเบอร์อ่ะมองด้านข้างตรงนี้เห็นไหมเนี่ยไม่เห็น ความหนาเนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยเป็นนิ้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่ามันมีหนาบางต่างกันเล็กน้อย ถ้าหนาไปสิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไร ลมที่ผ่านเนี่ยถ้าแรงไม่พอไม่สามารถถ่ายเทความร้อนได้ทันนะครับไปดูคลิปคันนี้ย้อนหลังได้นะครับผมไม่มีลบไลฟ์อยู่แล้วนะครับไปดูได้ว่าความร้อนคันนี้ เวลาร้อนเนี่ยคาอยู่แถวแถวร้อยนึงเนี่ยนานนะครับกว่าจะลงเพราะอะไรหม้อน้ำมันใหญ่ครับ เราเข้าใจว่าหม้อน้ำใหญ่มันดีแต่มันต้องควบคู่กันกับ พัดลมที่แรงมากพอครับเดี๋ยวคันนี้เราจะติดพัดลมให้เหมือนคุณพิมพ์เลย นะครับอันนี้ผมคุยกับลูกค้าละหลังไมค์นะครับเพราะอะไร คันนี้ความร้อนสูงและประจวบกับคันนี้จูนมาบูทหนัก นะครับไม่ต้องถามว่าจูนที่ไหนเราไม่อยากมาคุยเรื่องนั้นกันเอาเป็นว่าจูนมา tuner เขาอาจจะจุดขายคือเขาอยากให้มันแรงแต่ในความแรงเนี่ยเราต้องบริหารเรื่องความร้อนให้อยู่นะครับท้ายที่สุดเนี่ย ปะเก็นแตกเห็นไหมครับน้ำดันครับเพราะฉะนั้น บางคันพอแรงแล้วเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราถ่ายไปเนอะมาด้าสองอารมณ์เดียวกันนะครับพอทำมาแรงแต่เมื่อสักครู่เนี่ยผมเช็คแล้วความแรงที่ผิดเพี้ยนอาจจะมาจากกล่องคันเร่งไฟฟ้าก็ได้ผมแนะนำลูกค้าลองเซ็ตกล่องคันเร่งไฟฟ้าดูก่อนนะครับอ่ะทีนี้กลับมาเรื่องความร้อนเนี่ยดีที่สุดเดี๋ยวเราจะเพิ่มพัดลมหนึ่งตัวเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่เยอะ แล้วก็เราลองมาแล้วกับรถคุณพิมพ์ พัดลมที่ติดตั้งไปเนี่ยถึงวันนี้สามปีแล้วนะยังไม่เสียเลย ใช้ได้แปลว่าพัดลมยี่ห้อตัวนี้ก็ผ่านการทดสอบแล้วกันนะครับผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอยู่สามปีหรอกผมเคยบอกลูกค้าแล้วอย่างน้อยมันอยู่ได้สักปีปีกว่าเสียก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นพัดลม spare มันเป็นพัดลมที่มาช่วยระบายเพิ่มเติมนะครับไปดูได้ใครใส่หม้อน้ำใหญ่ๆแบบเนี้ย มาด้าสองหรือรุ่นไหนก็ตามเนี่ยถ้าคุณมีตัววัด temp ถ้าของมัน work จริง อุณหภูมิจะต้องต่ำกว่าเดิม หรือคงที่ได้นาน ร้อนยากแล้วเวลาร้อนหรือ peak ขึ้นไปแล้วขึ้นปรื๊ดขึ้นไปกราฟขึ้นสูงไปแล้วแป๊บเดียวต้องลงไม่ใช่ขึ้นไปแล้วแล้วโฮเป็นแฟตไม่ได้นะครับ นะฮะเท่ากับการระบายความร้อนเอาไม่อยู่นะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับหม้อน้ำใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องควบคู่กับการขับขี่ที่เหมาะสมกันด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยคลิปนี้ผมไม่ตัดหรอกถ่ายสดๆนะครับเพราะว่า อยากจะถ่ายมานานแล้วแต่บางทีจังหวะมันก็ไม่ได้นะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยมีคนถามมาเยอะเรื่องของพัดลม นะครับอ่ะวันนี้ก็พาไปดูแล้วกันว่าตัวเลขเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบรถลูกค้าไปด้วยว่าปกติหรือเปล่านะครับมีอะไรผิดปกติไหมอ่ะไปลุยกันเลยครับ เบื้องต้นอ่ะคันนี้ลูกค้าตัดระบบมาแล้วนะครับ เพิ่งตัดไปเมื่อสักไม่กี่หมื่นโล นะครับแล้วก็แรกๆก็จูนมาแรงเหมือนกันผมก็บอกว่า ให้ให้ให้ tuner เขาปรับให้หน่อยเพราะว่ามันแรงไป นะครับซึ่งมันมีควันด้วยแล้วก็ลูกค้าก็ไปแก้มาสุดท้ายก็แก้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีคุณจะจูนคุณต้องคุยกับ tuner ด้วยนะ เฮ้ยเราไม่เอาแรงนะเราขอแค่ปิดระบบได้ไหมนะครับทำได้เปล่า หรือยังไงเพราะว่าการจูนแรงเนี่ยมันเกินความจำเป็นนะครับอ่ะมาดูความร้อนคันนี้ คุณดูตัวเลขดิเจ็ดสิบเก้า เนี่ย ใส่วาล์วน้ำเปิดเร็ว หม้อน้ำหนา มีพัดลมเพิ่ม เจ็ดสิบเก้า ครับ นะครับเดี๋ยวคุณดูไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวผมจะไปตัดไลฟ์ของคุณชนินมาแทรกไว้แล้วกันถ้าเกิดเอาไปลงใน YouTube แล้วคุณจะมาดูนะครับว่ามันต่างกันยังไง เนี่ยเหยียบเหยียบยกยกเงี้ยความร้อนเก้าสิบสี่เห็นไหม คือความร้อนมันมาตาม boost เทอร์โบครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณรักษาความเร็วให้มันนิ่งได้เนี่ย boost มันก็จะ ทำงานน้อยนะครับรถมันก็จะไม่ค่อยร้อน ขับเร็วได้แต่อย่าจุ่มปุดปุดปุดลงไปอย่างเงี้ยความร้อนจะมา ก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ติดตามเข้ามากันอย่างท่วมท้นละต้องบอกเลยขอบพระคุณจริงๆเราพยายามจะรักษาคุณภาพงานนะครับแล้วก็ เรียกอะไรอ่ะ ควบคุม ดูแลมีบริการต่างๆให้มากขึ้นครอบคลุมยิ่งๆขึ้นไป เนี่ยไปเรื่อยๆเห็นไหม หวานๆเลยอ้าวลองเบรกกันหน่อย อ่ายังจับไม่เต็มนะอืม แต่ว่าลองมากไม่ได้เดี๋ยวร้อน อ่านะครับผ้ายังไม่เข้าครับ แต่อาการ มีทึดๆๆเมื่อกี้เริ่มเบาลงละ อย่างที่บอกผ้าเดิมก็น่าจะผิวหน้าไม่ค่อยดี ต้องให้มันรันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันมัน ไล่ตัวผ้าเก่าเดี๋ยวผ้ามันจะเริ่มเรียบลงมาเองแล้วมันก็เสมอกระจานนะครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องสังเกตนิดนึงถ้าเกิดคนขับรถไม่สังเกตก็อาจจะขับได้ใช้ได้อะไรเงี้ย เนี่ยอย่างรถที่ร้านรถตู้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปเจียละเพราะมันหกหมื่นกิโลเมตรละ นะครับมีอาการมาตั้งแต่ช่วงประมาณใกล้ๆห้าหมื่นละ นะแต่เป็นไม่มากนะครับหลังๆนี่ก็เริ่มเป็นเยอะขึ้น อืม เริ่มเริ่มละผ้าเริ่มจับดีขึ้นเรื่อยๆ นี้ก่อน เดี๋ยวไปลองขับกันด้วยหัวฉีดอันนี้เช็คทั่วไปให้ก่อนนะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ อ่ะอยู่ในเกณฑ์นะครับ คันนี้ เนี่ย ดี พี เอฟ ตัดมาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลแล้วครับ อาจจะนานกว่านั้นนิดหน่อยครับบวกลบเพราะการมีการ reset ระบบเนอะ เราไปดูกันดีกว่าความร้อนคันนี้เป็นยังไงแล้วก็อัตราเร่งยังเป็นยังไงกันบ้างไป สามแสนนะครับสามศูนย์หก สองศูนย์เอ่อศูนย์สองสี่ อ่าไอซอฟเขียวนะครับ คันนี้เนี่ยมีไฟสามเหลี่ยมขึ้น นะครับ เบรก booster ปกติไหมอ่าเช็คเลย นี่ ก็ลงปกติครับ นี่ครับเมื่อกี้เครื่องดับนะครับ i-stop ทำงาน นี่ เบรก booster ลงเรื่อยๆครับปกตินะครับ อ่าเห็นไหมลงถึง เจ็ดจุดหก แล้วหยุดนิ่งลงกึ๊บนี่ของเขาดีครับปั๊มสุญญากาศดีอยู่ครับปกติครับ เวลามีไฟแปลกๆอย่าไปเดา มีโอกาสขับมาให้ช่างสแกนครับเพราะขนาดช่างมีเครื่องสแกนบางครั้งเนี่ย ยังต้องตรวจแล้วตรวจอีกเลยครับนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยรักษาผลประโยชน์ของเราดีกว่านะครับลูกค้าประจำผมอ่ะผมสแกนฟรีลูกค้าใหม่ไม่เคยใช้บริการขอเก็บค่าสแกนเบื้องต้นอ่ะพูดกันอย่างนี้แล้วกันเหมือนเปิดบิลน่ะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงมาห้าร้อยเมตรคันนี้เป็นยังไงแล้วดูความร้อนนะ ความร้อนเขาเจ็ดสิบเก้าอ่ะแปดสิบเมื่อกี้เห็นป่ะแล้วก็ลงมาเจ็ดสิบเก้าให้เห็นเลยไหม คือการแปรผันความร้อนของเขาเนี่ยขึ้นได้ลงได้ควบคุมอยู่ นะครับ อ่ะลดเยอะเอาเท่าที่ได้แล้วกันเดี๋ยวไปลองฝั่งนู้นบาย นี่โอ้โหนานๆกดทีควันก็ออกนะเนี่ยรถเขาไม่ค่อยได้เหยียบอ่ะ อืม อ่ะผมมากดกระแทกทีนึง อ่ะพอก่อนสามร้อยเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโดยประมาณ ไม่เอิดอยู่แล้วครับ นะฮะ สามร้อยเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโดยประมาณมาดูความร้อนกัน เท่าไหร่แปดสิบห้าครับรันที่หนึ่ง ลงแปดสิบสี่แล้ว นี่ครับแปดสิบสามครับเห็นไหมครับ ไปดูได้นะครับว่ารถคุณชนิน มีหม้อน้ำอลูมิเนียมเหมือนกันแต่ความร้อนไม่ใช่แบบนี้นะครับ ความร้อนไม่ใช่แบบนี้นะครับ บางคนเนี่ยอยากจะปรับปรุงระบบระบายความร้อนแต่ต้องทำความเข้าใจที่ผมบอกว่าเฮ้ย รถเนี่ยแต่ละคันมันไม่เหมือนกัน คุณดูเนี่ยต้องดูด้วยพัดลมติดรถเข้ามาแรงหรือเปล่าอย่างรถยุโรปเนี่ย พัดลมติดรถมาเนี่ยโหแรงเสียงหึ่งมาเลย นะครับบางทีขยับแค่หม้อน้ำก็จบ นะครับ นะฮะแต่รถญี่ปุ่นหรือรถหลายๆรุ่นพัดลมอาจจะไม่แรงก็ได้ บางครั้งเราต้องดูสัดส่วนด้วยยิ่ง Mazda สองเนี่ยพัดลมมีตัวเดียวนะครับ จริงๆ Mazda สองเนี่ย ถ้าเรามีเวลาดัดแปลงหรือเพิ่มพัดลมได้อีกสักหนึ่งตัวจะดี ก็แล้วแต่แนวทางอันเนี้ยก็เป็นแนวคิดแล้วกันใครอยากจะเอาไปปรับปรุงพัฒนารถตัวเองก็ต้องหาวิธีทำดูครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์แต่ถ้าถามว่าเบนซินช่างมันเลย ปล่อยเซอร์ครับเบนซินใช้เดิมๆเลยครับเหลือเฟือแล้วครับแต่ดีเซลทำได้ดีกว่าครับ นะฮะอ่าเนี่ยเราขับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคุณดูเดี๋ยวความร้อนเขาหวานๆเลยแปดห้า แปดสี่ด้วยเห็นไหมมีลงด้วย แปดห้าแปดสี่เห็นไหมครับ อ่า นะครับแปดห้าลงนะครับ เนี่ยอย่างรถที่ตัดระบบมาเนี่ยพอไม่ได้กดนานๆพอนานๆมากดทีเมื่อกี้เนี่ยควันออกฟึดมาเลยเพราะว่ามันเป็นเขม่าที่ตกค้างในท่อครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยเหยียบไปทีก็จะไม่มีแล้วครับ นะเพราะว่ามันกระเด็นออกไปหมดละอ่ะเนี่ยลองกดดูคลิกดาวปั้ง เนี่ยเห็นนะไม่มีเป็นแค่บางๆเห็นนะ ไม่ได้หนาเหมือนตอนแรกเห็นนะนี่ผมกดไปแล้วนะ เนี่ย ช่วงล่างอ่าพวงมาลัยตึงครับน้ำหนักดีครับ น้ำหนักได้ครับ คือต้องบอกว่าคุณพิมพ์เป็นคนที่ใช้รถเนี่ยเป็นอะไรเขาก็จะแก้เลยนะครับไม่ได้ปล่อยรถผ่าน วันนั้นรถสามแสนวันนี้ดูได้สภาพรถ ยังพร้อมอยู่เลย นะครับ แล้วเวลามันมีปัญหาซ่อมก็อาจจะต้องใช้คำว่าซ่อมให้ถึงซ่อมให้จบ เนี่ยแปดสิบห้าคุณดูดิ คุณดูได้เลยเนี่ยความร้อนเขาอยู่ในเกณฑ์เลขแปดตลอดเลยครับ ลูกค้าขับเองเนี่ยความร้อนต่ำกว่าผมด้วยแต่ผมเนี่ยเท้าหนักผมก็จะกดกดยกยกอย่างเงี้ยก็จะขยี้นิดนึงเห็นนะแปดสิบสามเนี่ยเนี่ยลงมา เนี่ยครับ นะฮะ ซี เอ็กซ์ แปด ความร้อนเนี่ยอยู่ระดับ เดียวกันแต่ขึ้นไป peak ๆก็คือแค่ เก้าสิบห้า แต่ก็ไม่รอดน้ำดัน อย่างที่บอกครับเราก็สันนิษฐานว่าความร้อนเป็นตัวแปรหลักแต่อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายซึ่งการลงทุนลูกค้าเสียเงินกับผมเนี่ยทำหม้อน้ำติดพัดลมไปเนี่ยก็ ผมจำตัวเลขคร่าวๆไม่ได้ก็น่าจะไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นทำไปตอนนั้น นะครับแล้วคันนี้มีวาล์วน้ำเปิดเร็วด้วยครับเพราะนั้นระบบความร้อนที่ร้านเนี่ยเราจะทำอะไร จริงๆผมแนะนำพัดลมเดิมเอ่อหม้อน้ำเดิมก็ได้ติดพัดลมเพิ่มยังไม่เคยลองนะครับแต่ผมว่าน่าจะได้ผลครับใส่วาล์วน้ำเปิดเร็วครับหม้อน้ำตัวเดิมก็ได้อ่ะดูนะความร้อนแปดสิบสามนะ ขอลองอีกทีนะครับ สามอ่ามีรถมาแป๊บหนึ่ง สามสองป้าย ร้อยเมตร สองร้อยเมตร สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอ่าร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบแปดประมาณนี้ อ่าแต่ผมไม่ได้กดหมดนะเมื่อกี้เนี่ย เอาแค่นี้พอนะครับให้เห็น รถเขายังโอเคอยู่ครับยังผ่านนะครับ แล้วไปดูอัตราเร่งเสร็จปุ๊บมาดูความร้อนกันเนี่ยเก้าสิบหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เก้าสิบหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปต่ออีกนิดนึงนะ ให้ดูแล้วกันว่าความร้อนเป็นยังไง เนี่ย เก้าสิบแล้ว อ่าผมคลิกดาวไปต่ออีกทีนึงอ่ะลองดู เค้นไปอีกรอบนึง ดูครับ อ่ะเนี่ยร้อยสี่สิบ ดูนะอ่ะความร้อนไปเท่าไหร่ละเก้าห้านะครับ เก้าห้านะเก้าหกนะอ่ะยกนะครับยกเลย ยกแล้วเก้าหกลงเก้าห้าแล้วครับเก้าสี่ครับ เก้าสี่ครับเก้าสามครับ เก้าสองครับ เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่งครับ อ่าเห็นไหมครับ นิ่งๆเลยนะฮะอ่าเก้าสิบเห็นไหม ช่วงช้าๆหลังๆก็จะลงช้าหน่อย แต่ลงครับอ่านี่เรามีเหยียบเพิ่ม เนี่ย ไปลองดูนะ ใครก็ตามที่มีหม้อน้ำขยายคุณจะใส่รถอะไรก็ได้ผมแนะนำแล้วกันคุณวัดอุณหภูมิมอนิเตอร์ดูก่อน ว่ามันเป็นไปตามลักษณะนี้หรือเปล่า คือถ้าเป็นความร้อนที่ขึ้นไปแล้วแล้วแช่อยู่นานๆแล้วไม่ค่อยลงมันมีความเป็นไปได้นะครับว่าหม้อน้ำที่เราทำมาไม่ balance กันกับพัดลมครับ นะครับ นะครับไม่ balance กันกับพัดลมครับพัดลมไม่สามารถที่จะ flow ได้นึกถึง มีน้ำแข็งก้อนหนึ่งเท่ากันเหมือนกันเลยพัดลมคือน้ำแข็ง วันนี้คุณเปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหญ่ขึ้น ก็เหมือนกับคุณเปลี่ยนภาชนะจากแก้วไซส์ใหญ่ ไปเป็นเหยือกก็ได้อะ เพื่อหวังที่จะได้น้ำเยอะขึ้นแล้วก็คิดว่ามันจะระบายดีขึ้นแต่คุณใช้น้ำแข็งเท่าเดิมครับ มันจะเย็นไหมครับ นั่นแหละครับคือคำตอบครับ แต่แน่นอนในทางกลับกันน้ำที่เยอะ กว่าจะเดือดจะช้าถูกไหมครับเวลาเราต้มเหมือนกันครับเราต้มมันก็เดือดช้าครับ แต่ถ้ามันเดือดแล้วปัญหาคือมันจะไม่ค่อยลงนะครับ เพราะมันร้อนครับมันต้องการการระบายที่ดีครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ในการเปลี่ยนเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันด้วยว่าไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้ว เอ่อมันจะมีข้อดีอย่างเดียวมันมีข้อด้อยด้วยที่เราจะต้องรู้เช่นถ้าเราไปขึ้นเขาจนอุณหภูมิมันสูง แล้วตอนขึ้นเขาเราทำความเร็วไม่ได้อยู่แล้วไปเรื่อยๆน้ำที่มีในระบบพอมันเดือดคราวนี้พัดลมจะเอาไม่ลงนะครับ นะฮะอ่ะเดี๋ยวขากลับลองขับเรื่อยๆให้ดูแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งดูอุณหภูมิครับ เก้าสิบครับ แปดสิบเก้าครับ อ่าดูนะ เนี่ยผมขับแบบชาวบ้านเนี่ยขับตามเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับอ่ะหน้าจอดับแป๊บหนึ่งอ่าแปดสิบเก้า แปดสิบแปดเห็นไหมครับ ลงเรื่อยๆครับ แปดสิบเจ็ดครับ นะครับ แปดสิบหกแล้วครับ แปดสิบหกครับ แปดสิบห้าครับ แปดสิบสี่ครับ แปดสิบสี่ครับ อ่าแปดสิบสี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยอ่ะตามคันหน้าไปต่อ แซงคันหนึ่ง นี่ครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะครับเรื่องของความเหมาะสมของระบบ เปลี่ยนอุปกรณ์อย่างหนึ่งต้องอัปเกรดต่อครับไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งหวังจากการเปลี่ยนของเพียงอย่างเดียวเนอะ เอาล่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ รถคุณชนินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ฝากไว้นะครับหม้อน้ำอลูมิเนียม เวลาหม้อน้ำเดิมเสียบางยี่ห้อมันแพงไปตีหม้อน้ำอลูมิเนียมถูกต้องประหยัดค่าใช้จ่ายเสียเงินแล้วคุ้มกว่า แต่การที่จะตีหม้อน้ำเนี่ยต้องดูด้วยนะครับ ความใหญ่ความหนาเนี่ยต้องเหมาะสม กับระบบเดิมของการระบายความร้อนคือพัดลม ถ้าพัดลมเดิมของเราไม่แรงไม่แรงเหลือแรงไม่พอ ตีใหญ่ไปก็ไม่ดีครับ นะครับแต่ถ้าเกิดจะต้องการตีใหญ่คุณต้องเผื่อด้วยว่าคุณจะเพิ่มพัดลมหรือคุณจะเปลี่ยนพัดลมให้มันแรงกว่าของเดิมอันนั้นก็ว่ากันไปมันถึงจะเหมาะสมครับ แล้วก็ถ้าได้วาล์วน้ำเปิดเร็วเข้าไปด้วยการโฟลว์ของระบบมันก็ทำงานได้ทันท่วงทีกว่า คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับกับ วี ไนน์ Race Shop นะครับสนใจใช้บริการอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ครับใกล้ๆกับแยกลำผักชีหรือหนองจอกนะครับเบอร์โทรร้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง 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 หก สอง สาม นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง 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 หก สอง สาม นะครับแต่ปกติโทรมาจะติดต่อยากรบกวนทักไลน์แอดทิ้งไว้นะครับที่ไลน์แอดนะครับ อาร์ วี เก้า ครับ เอ อาร์ ที ตัว V เลขเก้าครับ เอ อาร์ ที ตัว V เลขเก้ามีแอดอยู่ข้างหน้าครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะครับไปดูใน YouTube ก็ได้ใน Facebook ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ